แม่ครูสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
FC ค่ะ
มื้อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ
อ่า
หลังจากที่ตั้งใจไว้ว่าจะมาตั้งแต่ งวดที่แล้วก็อยากจะมางวดก่อนก็อยากจะมาแต่ภารกิจลัดโตเหลือเกินนะครับ
จ้า ค่ะ <laughs> บ่มากก็ส่งให้อยู่จ้า
<laughs> งวด เอาจังซี่งวดมื้อนี้แตกเต็มเต็มเลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับถึงจะไม่แตก3ตัวแต่2ตัวนี้เข้าแบบ
ค่ะค่ะ
อยู่
อยู่ในวง
อยู่ในวงครับผม
อยู่ในวงอยู่ค่ะ
นะครับ เป็นตัวที่ขีดเส้นใต้พร้อมมั้งครับ
อันตัววงเลยค่ะตัววงของเพิ่นค่ะ
โตวงเลย
สี่ตัวกอดข้อกัน
ครับแม่ครู่เอาอันมาให้ FC เบิ่งจักหน่อยนะครับ
อันนี้เนาะค่ะเพิ่นจะเด่น
ครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาครับ
ครับ
คักคักโอ้ย
อันนี้ของเพิ่นน่ะถ้าที่เพิ่นขีดจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
ขีดแบบนี้เพิ่นจะเด่นที่เก้าตัวนี้จะเป็นรอง
ครับอันนี้คือ
ค่ะ
DNA งวดที่ผ่านมานะครับ
แม่นค่ะ
DNA งวดที่ผ่านมา
ก็คือ
ครับผม
มันก็เข้าตัวนี้
ครับให้ว่างวดที่ผ่านมาเด่นสุดก็คือเก้า
ค่ะเด่นเด่นที่สุด
เด่นที่สุดคือ9บาทนี้ เลขหลักนี่มี9มี1มี5มี0เก่ามาลาง 0มาบน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเลขในวง97
จ้ะ
ครับผม
อันนี้ก็เข้าแต่ว่าเพิ่นก็ให้เน้นตัวนี้ที่เพิ่นบอกเพิ่นก็เน้นตัวนี้
97อยู่ในวง
ครับ
ค่ะ
มานี่เมื่อนั้น ผมหลังจากผมลงคลิปแล้วที่ผมโทรมาหาแม่ครู่นะ
ค่ะ
มาฟังคำเว้ารายละเอียดตอนนั้นที่ คือตอนนั้นเฮ็ดคลิปเสร็จแล้วเด้ตอนนั้นกำลังว่าจะลงทุน
จ้ะ ค่ะ
ครับแม่ครู่ก็เลยบอกว่า
97มันออกแล้ว
นี่97มันออกแล้ว <laughs>
ออกก็ออกได้อีก
คำข่าวก็เอาหน่อยๆมาซะ
แม่นถ้าเอาก็เอาหน่อยๆนะครับ
แม่ครูก็เลยเอาหน่อยๆคือกัน
ครับ
<coughs> แม่ครู่บ่มักปานใดที่97ว่าซั่น
แมนค่ะ
เอาแม่ครู่บ่มักก็บ่มักผมก็บ่มักคือกัน <laughs>
บ่มักก็ต้องเอาคือ เพราะว่าเป็นอย่างที่ขันแม่นเพิ่นให้บ่มักก็ต้องเอาจังซี่
ครับ
ปู่ให้บอกว่า
เออกูเลย
ปู่ให้ 97 79
แม่นค่ะ เพิ่นบอกว่าเอากูจะให้ผู้ชายผู้เฒ่าสองคนมาจับให้แต่กูให้ตัวนี้เด้อกูรออยู่เด้เพิ่นว่าจังซี่
ครับ เก้ากับ ปู่ว่า
แม่นค่ะ
กูให้ตรงนี้เด้อคือ9กับ7
ค่ะ
ป๊าดคันคักปานนั้นแม่ครู่คือบ่คืนเอาคัก
ก็
ก็ยังว่าบ่มัก
ทื่นได้หน่อยๆ
<laughs>
ทื่นได้หน่อยๆค่ะ
อย่าว่าดอก
เออ
คือ ตอนแรกคือผมก็บ่มักอยู่แล้วนะครับพอดีพอคุยกับแม่ครู่เสร็จปุ๊บแม่ครู่บอกว่าแม่ครู่ก็บ่มักดอกมันออกแล้วว่าซั่น
จ้ะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาเลยแหม
อืม โอ
แม่นที่จริง้อ่ะมักอยู่แต่ว่ามันออกบ่อย
ครับผม
ครับมันออกบ่อยเกินไป
จ้ะมันออกบ่อยเกินก็เลยว่าเอากันทุนซะจังซี่นะ
ครับ
อืม
แต่ว่าสิ่ง คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมาย่ำ
จ้ะจ้ะ
เลขหางประทัด2หม่อง
สองหม่องค่ะ
กับ917
แม่นค่ะแล้วก็เป็นคือจุดคนละบริษัทเด้
ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็มันก็ตรงกันเนาะแม่ครูก็เอาลงคลิปให้เบิ่งอยู่ว่ามันตรงกันแล้วทีนี้พอมาเบิ่งตัวเลขของปู่น่ะมันก็เป็นตัวนี้ก็เลยมาเอ้า
ตัวนี้วงเลย
ปกติถ้าเป็นแบบนี้ถ้าบ่ออก91มันก็จะออก97ก็เลยคุยกันจั่งซี้ค่ะผู้ใดบ่มักก็ต้องเอาก็เลยคุยกันมื้อสุดท้ายมื้อสิเลขออกนั่นล่ะ
ครับ ครับ ถึงจะไม่ชอบแค่ไหนก็ต้องจับไว้
ก็ต้องเอาก็หลังจากที่คุยกันนั่นล่ะ
ครับผม
อ๋อหลังจากที่คุยกับผมเสร็จแล้วบัดนี้
แม่นแล้วแล้วมาคุยกันใหม่ก็เลยว่าอ่ะค่ะว่าซั่นก็ต้องเอาเพราะว่าลูกศิษย์ทุกคนก็บ่เอาคือกันบัดสนสุดท้ายก็มาเอา
ครับ ครับ เบิ่งมื้อนั้นที่ผมคุยกับแม่ครูที่ผมนั่งจดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มีคนมีโชคคุยกับแม่ครูว่ามีโชคนั่งจดใส่สมุดแล้วก็มาพิจารณา
<laughs> บ่เอา
นะครับ
ค่ะมันก็จะจับได้ประมาณนี้เนาะเราก็วิ่นเอา4ตัว
นะ ครับ
อื
วิ่นเอา
ครับแล้วนอกจากนั้น
ม
อันนี้คือ
คุณตาหลักสิบ
แม่นค่ะ
ก็ยังมา97อีก
แม่นค่ะคุณตาหลักสิบค่อนข้างที่จะแม่น
ครับ
เดี๋ยวจะฝากให้เด้อเพราะว่าขออนุญาตคุณตาให้กับทาง คนมีโชคแล้วว่าขอให้แนวทางอันนี้ให้น้องนำแหน่เด้อเพราะว่ามันเข้าดีเนาะค่ะบางครั้งเนี่ยใน4ตัวเราจับคู่เอาเลยแต่เราจะไปติดที่หลักหน่วยหลักสิบให้เราไปกลับเอา
ครับ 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 ครับ
บางทีมันตัวเด่นมันก็มาด้วยกัน
ครับ ครับ
บางที่ที่เพิ่นจับเป็นคู่จั่งซี้เนาะค่ะอย่าง
ครับ
อืม
งวดนี้มันก็จะเป็น
ครับ
73เด่นที่3ในหลักหน่วยจังซี่ของเพิ่นเนาะแล้วก็0กับ9เด่นที่9จังซี่หาลางเทื่อมันก็มานำกัน
ครับ ครับ เฮาต้องจับเอา
จ้ะจับเอาใน4ตัวนี้จับเอา
นะครับเพิ่นบ่จับให้แต่ที่แน่ๆมันแม่นอีหลี
จ้ะ แม่นแม่นเข้าทุกงวดค่ะเข้าทุกงวด
นะครับ ครับ เอาอันนี้
ค่ะ
DNA งวดที่ผ่านมาบาดนี้มาเบิ่งงวดล่าสุดวันที่16มีนาคม2567ครับ
แม่นค่ะ อันนี้ค่ะ
พุ่นน่ะแดงจึงครึ่ง
ครับบรรยายได้มาเลย
นะครับ บรรยายก็สิได้ให้แม่ครูตัวเป็นผู้บรรยาย <laughs> ครับผม
ค่ะ บรรยายเนาะ อธิบายเนาะค่ะ
ครับ
2กับ9เนาะค่ะ2กับ9ก็เหมือนเดิมเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เนาะค่ะก็คือ2กับ9นี่ตอนนี้9ก็คือเด่นอยู่แต่ปู่จะให้ปริศนาว่าทำไมผู้เฒ่าเศร้าจังเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ผู้เฒ่าเศร้าเด้บัด
แต่เพิ่นบอกว่า ผู้เฒ่านี่มีบารมีสูง
นั่น
อืม
ถ้าเป็นยศเป็นเกียรติจั่งซี้ถึงลำบ่สวยก็ได้ไปอยู่ข้างหน้า อันนี้คือปริศนาของเพิ่น
อืม
ถ้าให้พวกแม่ครูตีนี่ถ้า9ไม่อยู่หลักสิบ ก็จะเป็นหลักร้อยทันทีค่ะเพราะว่าถ้าลำไม่สวยแต่ว่าก็คือมียศมีเกียรติ
ครับ
ถ้ามียศมีเกียรติสิให้เพิ่นไปลำข้างหลังก็บ่ได้เด้เฮาก็ต้องเอาเพิ่นมาลำข้างหน้า
ครับ อืม
คำว่าข้างหน้าก็เป็นได้แค่2ตัวก็คือหลักร้อยกับหลักสิบ
สำหรับเก้า
สำหรับเก้าค่ะ
ครับ
2นี่ก็คือจังเลขหางวดวังหันนี่คือเป็นตัวรองนะคะ
สองเป็นตัวรองแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็คือในจับอยู่ในนี่เนาะค่ะ แต่ส่วนตัวเนาะค่ะส่วนตัวนี่ก็จับวินอยู่ในนี่เด้อค่ะวินแต่แม่ครูจะเศร้าเว้ากัน
<laughs>
เพราะว่าเก่าหามันก็ออกแล้วเนาะแต่ว่าก็สิบ่ตัดดอกเพราะว่ามื้อนี้เฮาจุดธูปเนาะค่ะก็ได้025มื้อนี้เนาะเพราะว่าวันนี้ไหว้เนาะค่ะไหว้เพิ่น
เศร้า
นี่แหละค่ะที่แม่ครูเน้นๆเนาะค่ะก็จะเป็น92กับ93แม่ครูจะเอาเก้าไว้ในหลัก10
เอา9ไว้หลักสิบ
ค่ะแม่ครูเอาเก้าไว้ในหลัก10เพราะแม่ครูจะจับเลขคุณตากับปู่ใส่กัน
ครับ
ค่ะเพราะว่า9ของคุณตาอยู่ในหลัก10แต่ก็จะไปกลับคือเก่าอะล่ะค่ะ
ครับ
เพราะบางทีของคุณตาหลัก10ไปอยู่หลักหน่วยหลักหน่วยไปอยู่หลัก10แต่ตัวเน้นแน่นอนของเพิ่น
ครับ
ก็จะมาจับใส่กันมันก็บ่ค่อยผ่านไหมค่ะก็ได้ทุกงวดอยู่ เนาะค่ะ อันนี้
ครับ
ก็ตัวอีกตัวนึงเนาะค่ะ
ครับ
นี่ก็คือ17เนาะค่ะแต่ให้ FC เนาะค่ะก็คิดว่าของคนมีโชคนี่ก็เคยติดตามแม่ครูมาก่อนอยู่
ครับ
วินเอาเลยค่ะนี่ใน4ตัวนี้วินเอาเนาะและตัวรองก็คือ14เนาะค่ะ
ตัวรองคือ14
ค่ะ จะให้ดูเลขขัน
เบิ่งเลยขันนั่น
ครับ
เล่มนี้อยู่ป่ะคะ
แม่นแม่น นั่นล่ะ เออนั่นล่ะเออ
อันนี้เนาะค่ะอันนี้อัน แคปไปเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นเลขขันเนาะค่ะเลขขันที่เฮาเฮ็ด ตะเริ่มต้นเนาะค่ะเริ่มต้นเลย
ครับ
นี่ก็คือ9มี9มี7มี5เนาะค่ะอันนี้คือตัวเด่นของเพิ่นและก็3 นะคะอันนี้3ที่นี่เฮามาเฮ็ดอีกเนาะค่ะมาเฮ็ดอีกมันก็ยังติด9เหมือนเดิมเนาะค่ะแต่ก็มี6เนาะค่ะมี6แต่ปู่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเอา4มาให้เนาะค่ะเพิ่นจะมองเห็นว่า4กับ3มา1ตัว4กับ3มา1ตัวฟังดีๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็คือเฮาจับตอนแรกจำได้ว่าคะที่มันมี5มี3เนาะ4กับ3เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวจะมีไอ้ช่างเอามาให้ซึ่งอยู่ดีๆสร้างโนดก็มาโดยที่เฮาบ่ได้นัด
ครับ ครับ
ก็เลยให้น้องโนดหยิบ ธนบัตรมา1ใบซึ่งน้องเพิ่นก็แต่งขันมาให้ปู่108 บาท
ครับ
ก็ได้ตัวนี้เลยค่ะอันนี้คือของน้อง
อืม
อันนี้คือของน้องเด้อค่ะ
ใช่
เดี๋ยวมี44883389
ค่ะเฮาจะจับหลักอยู่ที่ว่าปู่เนาะค่ะนี่เห็นสังเกตมึงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปู่บอกว่าปู่มองเห็นว่าเขาคุยกันระหว่าง94กับ
64
64เนาะค่ะอีก3วันก่อนเลขออกเดี๋ยวปู่จะมาบอกเมื่อเช้าเฮากะไหว้เนาะค่ะไหว้ก่อนที่จะเลขออก3วันเพิ่นก็บอกให้เอาไก่เอาหัวหมูอิหยังมาไหว้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราจะจุดธูปได้664
664 4
อันนี้คือจุดมื้อเช้า
แม่นค่ะ
แม่นมื้อเช้า
แล้วตัว025ดิ
025ก็ให้น้องแอ
ครับ
025น้องแอ๊กจุด
คจุด ให้น้องแอคจุดถ้าได้ไปเล่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ครูจะจุดไทยเอง
อ๋อ อ๋อ 025เนี่ย
จ้ะ
จุดน้องแอด
ให้เอาไปเล่าไปห้าน้อย
ไปลาว 025ไปลาวไปนอยแต่ว่ารัฐบาลแม่ครูจะเป็นคนจุดเอง
จ้ะ แมนค่ะ
พอแม่ครูจุดได้
6 6
6 4
664
ครับ
ซึ่งเป็นตัวที่ท่านนัดเนาะค่ะ
แม่น
ครับ
เพิ่นนัดว่าเดี๋ยวเพิ่นจะมาบอกมือนี้
ครับ
เพิ่นวงให้เฮาก่อนที่เพิ่นจะบอกให้เฮ็ดเนาะค่ะก็ได้ประมาณ3-4 มื้อเนาะค่ะที่นัดจากที่ส่งเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยพากันมาไหว้เพิ่นว่าเดี๋ยวปู่สิไปเมืองระหว่างสองตัวนี้ มันสิมาตัวใด ซึ่งก็เลยมาไหว้หันบ่ค่ะมื้อนี้มาไหว้มื้อที่เพิ่นนัด
ครับ ครับ
ขนลุกที่อยู่นี่94 64เฮาจุดธูปเด้
664จุดมื้อเช้า
ได้ 64
แม่นค่ะ
แม่น
ครับ
664และโตแม่ครู่นี่แม่ครู่ย้านเลขเบิ้ลพร้อม กลัวเลขเบิ้ลเพราะว่า
เบิ้ล
ถ้าบ่เบิ้ลก็จะเป็นหามเพราะฝันอยู่ตลอดแม่ค่ะฝันเหมือนกับท่านจะตัด ให้บอกให้ตัดเอา03ออกตลอด แล้วก็จะเห็นเลข3ตลอดก็เลยว่า ถ้าเลขเบิ้ลเนี่ยถ้าบ่เบิ้ลก็หามแต่แม่ครู่บ่รู้ว่ามันเป็นตัวใดแต่มื้อนี้เฮามาจุดธูปน่ะมันได้ 664มันจะเบิ้ลหน้า
เบิ้ลหน้า
บัดนี้เฮาก็เอาเฮ็ดหามบ่ก็ได้ค่ะถ้ามัก
แล้ว 664มีโอกาสที่จะเป็น994ได้ป่ะสัน
ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะปู่เพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นย้านมันกลับหัว
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่ายังไงก็ไม่กลับหัวเนาะค่ะงวดที่แล้วเพราะว่าเพิ่นเห็นตั้งแต่มื้อแรกเลยเพิ่นว่าทำไมก้าวยังนั่งตอดหมอดอยู่ที่เดิมเพิ่นว่าจัง
อืม อื
ผู้เฒ่านั่งคือ
ซี่
ม
เก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะเพิ่นว่ามันนั่งอยู่คือเก่าแต่ก็คืองวดนี้ปริศนาของท่านก็คือนางเสาแท้
ครับ
ผู้เฒ่านั่งเฝ้า
ครับ
เศร้านี้ก็หลับเพิ่นก็บอกว่า เก่ามีวาสนา เหมือนกับ คนในเมืองอหย่างเสียนแม่ค่ะมีบุญวาสนามีบารมี
ครับ ครับ
ลำบ่สวยปานใดเขาก็เอาไปลำไว้ข้างหน้าคือเก่า
ให้ว่าเก้านี่ถึงจะดูเศร้า
จังซี่ แม่นค่ะ
ครับ
ๆแต่ว่าก็ยังบารมีหลายอยู่
ครับผม
บารมีหลาย
นะครับ
อ่ะ
เขา เสียบเอาไว้ข้างหน้า
จ้ะ
ครับ
ไม่สิบอันนี้ความหมายคือไม่สิบก็ร้อย
แม่นค่ะ 100ค่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะบาด
<laughs>
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ลองพิจารณามึงค่ะเพราะว่าปกติแล้วแม่ครูก็จะ
เออ มันเป็นไปได้เบิดเดะ
ครับ
มันเป็นไปได้เบิดเดะ
แม่ครูก็จะทั้งข้างล่างทั้งบนนั่นแหละค่ะจะอยู่
เออ ครับ
เออ
ประมาณนี้เนาะ
เราก็ต้อง
โอ้
เผื่อๆไว้ล่ะ
ย
ก็ถ้ามันมา4เนาะค่ะมันมา4คือจังปูเว้าเนาะค่ะเราตัด14เลย
เนาะ
อื
เพราะว่าตัว 14นี่ล่ะที่เพิ่นมึงบ่ชัดว่ามันจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้
ม
เพิ่นก็เลยลง14ให้เฮาก่อนเพราะว่าขัดมันมาแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
14ติ
แม่นค่ะ
ครับผม14นี่
นี่เด้อ
อ่าโอเคนี่เนาะครับเนาะบ่64กับ94ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น
แต่ว่าปุ๊แม่ครูคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเบิ้ล หรือไม่ก็หาม
แม่นค่ะ
นะครับอาจจะเบิ้ลหน้า
แม่น
แต่ว่าเบิ้ลท้ายบ่น่าจะมาแล้วครับเนาะบ่น่าจะเบิ้ลท้ายเนาะ
บ่ค่ะบ่น่าจะเบิ้ลแต่ว่าแม่ครูมีความรู้สึกว่าเบิ้ลแน่นอนแต่บ่รู้ว่าจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแต่ว่าก็สิเป็นหามนี่แหม
อ๋อ ครับ
แต่ขอคือจังว่าล่ะค่ะขอให้ไปเบิ้ลอยู่
ข้างหน้า
ข้างหน้าอย่ามาเบิ้ลทางหลังพอ <laughs> มันได้ลุ้นยาก
<laughs> เนาะครับเนาะ
<laughs> มันลุ้นยากถึงจะลงทุนหน่อยแต่ว่าลุ้นยากยากเนี่ย
<laughs>
โอเค
อ่ะมานี่
ค่ะ
กลับมาตรงเลขหลักเลขกอดข้อไหมครับ
ตัว เลขหลักเนาะนี่ค่ะ วินเอาเด้อค่ะแต่ว่าส่วนตัวแม่ครูตอนนี้ก็จะหนัก
ครับ
บอกยังไงแม่ครูหลุดอยู่นี่แม่ครูหลุดตั้งแต่09มาถึง มาไอ้90จนฮอด94อยู่นี่
ก็ยังเน้นที่หลัก9อยู่
แม่นค่ะแต่บ่ไปสุดไปฮอด4
6 6เด้ครับมันเนี่ยเอามาใส่บ่
6นี่ก็เอาเลนตัวเดียวเลย64ตัวเดียวเลย
อ๋อไม่ต้องรูดถ้า64
ค่ะเอาตัวเดียว
ครับแต่ถ้า
ถ้า9 นี่
เป็น 9เนี่ยก็จะเป็น90 91 92 93 94
แม่นค่ะบ่ฮอดหาแม่ครูบ่ฮอดหา
บ่ 15
แม่ครูเล่นฮอด
แม่ผู้บ่มา95ครับงวดนี้เด้อครับผม
<laughs> แม่ครูบ่ฮอดอีหลีเด้ค่ะฮอด4อีหลี
โอ้มันอยู่ในวงเด้อ
แต่ว่าอยู่ในวงแต่
บ่มักแต่ว่ามันอยู่ในวงเด้ออย่าลืมดิ
บางที่บัตรสุดท้ายอาจจะมักกันอยู่ดอก
อาสิมากันกันแล้ว
ครับ
นี่แหละค่ะก็คือเอาแคปเอาค่ะ
ส่วนใหญ่เลขจับคู่2ตัวนี่มักจะมาลางถูกบ่ครับทามา
ช่วงหลังๆนี่จะบ่ค่อยมาเนาะค่ะจะมีแต่อยู่ในวงเลย
ครับ
กับเลขหลัก
ใน 4ตัวเนี้ยบางทีก็มา3ตัวบางทีก็มาทั้ง4ตัวเลยเนาะค่ะก็จะเป็นทั้งล่างบนแล้วก็3ตัวตรงเลยจังซี่
ครับ แต่ว่าเลขจับคู่2ตัวนี้พักหลังมานี่บ่มา
บ่ค่อยมา
แม่นครับ
ห่างหายไปโดนแล้ว
ค่ะตัวนี้ ห่างหายแต่
ห่างหายโดน
นะครับ
อยู่ในนี้จะเข้าตลอด
ครับอยู่ในเลข4ตัวเลขกอดข้อ4 ตัวนั่น
แม่นแม่นค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตัวที่อยู่ในวง3ตัวที่อยู่ในวง
แม่นค่ะ
นะครับ
ถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็จะบอกเข้าเป็นปริศนาอย่างงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็บอกว่า
ครับ
ให้อีล่างน่ะไปตัดผมให้แน่ตัด
ตัดผม
ครับ
แค่นี้เด้อเพิ่น
เนี่ย
ครับ
ก็เขียน30000ให้ก็บ่มีไผเอาจักคน
ตัดผมมือคนโบราณเห็นไหม
<laughs> ครับ
ก็นึกว่ามันเพิ่นไปจ้างกันเนาะก็บ่เลยบ่เอา
ครับ
ว่าเป็นร้านตัดผม
บ่กล้าตัดผม
ครับ
บ่กล้าตัดผม
เอามานี่ก็
ค่ะ
สำคัญให้เร่งไปที่เลขกอดข้อ4ตัวนะครับมี3อยู่ข้างนอกมี9อยู่ทั้งเทิงแล้วก็มี 2มี5
แม่น ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าที่แน่ๆโดยส่วนใหญ่ตัวยืนตัวยั่งจะเป็นตัวที่อยู่ทั้งเทิงคือเลข9นั่นละ
แม่นค่ะส่วนมากจะนี่แหละค่ะคันตัวใดที่เพิ่นเด่นเพิ่นจะเอามาไว้ตรงนี้ล่ะนั่งตลอด
นะครับ ครับ เป็นตัวยั่งเลยเป็นตัวยืนเลย
ค่ะ
นะครับวิ่นใส่โหลดมักตัวใด นะครับ แต่ว่าอยู่นี่นี่คือบ่มี94เนาะ
ก็หลักเก้าไง
ครับ
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
เก้านี่ก็คือเพิ่นจะไปเมือง3 กับ4ไง
อ๋อ อ๋อ3กับ4มันมาหนึ่งตัวถ้า3ไม่มามันจะเป็น4
นั่นเลย
แม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
แมนครับแมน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 แล้วแมนแล้วบาดนี้
ค่ะ นี่ละค่ะ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับผมบาดนี้สำหรับปริศนาของปู่งวดนี้เนาะ
<laughs>
มีอีหยังแหน่ก่อนล่ะครับ
เพิ่นบอกว่าจังสี่ค่ะเพิ่นบอกว่าแม่ย่าคลอดลูก
ครับ
ได้ไข่5ฟองเพิ่นว่าจังซี่ได้ไข่5ฟองแล้วก็มีผู้เฒ่า1คนนะคะมาเอาไข่เพิ่นน่ะไป
ครับ
ลูกนึงแล้วก็หนีแต่มีผู้ชายคนนึงน่ะมาเฝ้าแม่ย่ากับไข่ที่เหลือ4ฟองอันนี้คือปริศนาเตียวเด้อค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่ง
มีผู้เฒ่าคนนึงแม่ย่านี่แม่ครูจะตีเจ็ดนะคะ
ครับแม่ย่าตี7
ค่ะก็คือเพิ่นคลอดลูกมาได้ไข่หาฟองแต่ผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งน่ะมาเอาไป
นะครับ ครับ
ไข่หนึ่งลูกหนึ่งแล้วก็เอาแล่นหนีเลยแล้วเพิ่นก็เอิ้นผู้ชายผู้นั้นมานำแล่นหนีมานำเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไปบ่ได้
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นต้องเฝ้าแม่ย่ากับไข่อยู่
ครับ
ผู้ชายผู้นี้เป็นคนหนุ่มอาจจะประมาณ40อีหยังประมาณนี้
ผู้ชายคนนี้หนุ่มไม่ห้าก็หก นะครับ <laughs> ส่วนไข่เหลืออยู่4ฟอง
สี่ฟองค่ะ
นะครับส่วนแม่ย่าเป็น7
แม่นค่ะ เนี่ยแหละมันก็เข้ากันน้ำปูที่บอกว่าถ้า6ไม่มาก็จะเป็น9ถ้า9บ่มาก็เป็น6 เพราะว่าผู้ชายก็นำหานำ6เนาะ
ครับ ครับแมน
มันก็ไข่ก็เหลือ4เด้อค่ะ
ครับไข่ก็เหลืออยู่สี่ฟอง โอ้เอา
<laughs> ปริศนา
อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะครับแม่ครูเนาะ
ปริศนาเดี๋ยวตอนเย็นเฮาก็สิส่งถามเพิ่นว่าตัวไหนที่ท่านที่บอกว่าแม่นตัวนี้บ่แม่น46บ่เพราะว่าเฮาจุดได้
เอาตัวเน้นมื้อแลงนี่
แม่นค่ะเอาตัวเน้นเอาตัวเน้นๆมื้อแลงนี้
บู๊ย ถ้าแม่นมามื้ออื่นนี่พอดีเลยได้ตัวเน้นพร้อม
<laughs> เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะเดี๋ยวจะส่งให้
<laughs> เอ๊ ครับหรือว่าคนมีโชคอยากนอนค้างอยู่พี่โลดบ่เนาะ
ได้เนี่ยได้
<laughs>
<laughs> นอนค้างอยู่พี่ก็สิเดือดร้อนผู้มานำอีกแล้วครับ
ค่ะ <laughs>
อ่ะ
บ่ได้บอกเด้อว่านำว่าติ
<laughs> บ่ได้บอกว่าไผมานำครับ
เออ
เอาก็ถือว่าชัดเจนนะครับส่วนตัวที่เน้นจริงๆนี่มื้อแลงจะทำพิธี
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับแล้วพรุ่งนี้จะฮู้ว่าปู่เพิ่นสิเน้นตัวใดแท้เพราะว่าปู่บอกว่า
แม่น
ก่อนหวยออก3มื้อแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
แม่นครับ
จะมาเน้นให้
แต่ส่วนตัวตอนนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้จังซี่
ครับ
93กับ90
อุ้ยของผมเบิ่งผม บ่รู้ว่าไป
93 90 91แม่ครูซื้อหลาย
ว้า มาหลายคักแท้
<laughs> เบิ่งดูนี่
อ่า
โอ้ เก่า
บ่ฮู้ว่าไปมักอีหยังดิ
แน่นั่นเห็นบ่93
ครับ
94มีเบิดบัดเนี่ย
ผมบ่ฮู้ว่าผมไปมักอีหยังคือกันครับ
ว้าย
เอา
เอา
94เห็นแล้วถูกใจแหม
ซื้อเลขคือกันเลยค่ะ 93 93
ก็เลยหยิบมาครับ
มาหลายเลย
94 91
หลายครับ
งวดนี้บ่
90
งวดนี้ครับ
ปา
นานเข้ากันแล้ว FC โอ้นี่990
ดโธ่
นี่ครับ
<laughs> เออ
มัน
อ่ะ
มีโชค
นี่คนมีโชค
91ก็มี 71ก็มี05ก็มี
ครับ
คนมีโชคมีอัน94
ปาดโธ่
93 91 90เด้อค่ะหลายหลาย
บ่ฮู้ว่าถูกใจอีหยังคือกันครับเห็นแล้วหยิบ
เอาว่าแม่นได้หอบนึงแล้วบ่ <laughs> มีโชคคือหลายแท้
ก็บ่ฮู้ว่าถูกใจอีหยังคือกันครับ
หลายกว่าของแม่ครูอีก
ปาดโธ่
บ่ทันได้เบิดเด้อค่ะเหลือหอบนึง
ว่าเหมือนเอาไว้ซ้ำนั่นล่ะครับ
หลายหลายค่ะก็จะเป็น90 91 94เนาะค่ะของคนมีโชค
เออ
ครับ
ที่เพิ่นเน้นๆเนาะค่ะแล้วก็มาตรงกันกับแม่ครู
โอ้ย 093
เออ
ไอ้93และ94เนี่ยซื้อด้วยความเห็นแล้วถูกใจไหมครับบ่ได้มีที่มาที่ไปอีหยังเดะครับ
อ๋อ แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แม่นครับ93 94นี่
แต่แม่ครูมักเก่าอยู่เนาะ
เห็นแล้วถูกใจไหมครับ
แม่ครูหลุดแต่90เนี่ยแหละค่ะไปฮอด94เด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปกลับเด้อของแม่ครู
ครับ
ค่ะ
49ไม่ได้จับ
<laughs> อ่ะ
ครับผม
โอ้หลายคักหลายแน่
หอบหนึ่งครับลอตเตอรี่ เอ้า
หลาย
ธรรมดาเราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ครับ
เออตอนนั้นแล้วเออ
ครับผม
ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่า
แม่ครูก็ได้เป็นปึก
ช่วงพักหลังๆมานี่รู้สึกว่ารัฐบาลจะบ่ค่อยแบ่งเรา นะครับ
<laughs> มีแต่เฮาแบ่ง
ครับ
แม่ครูได้อยู่เด้
แม่นบ่ครับ
ได้เทื่อละใบสองใบ
แต่ว่ามีงวดหนึ่งครับได้3ใบ703ได้3ใบ นะครับรัฐบาลเพิ่งจะเริ่มแบ่งมาให้นะครับ
เออ
ครับผม
ในงวดนี้ก็ขอให้แบ่งมาอีกเด้อ
ลืมเห็นบ่งวดที่แล้วเฮา330น่ะ
ครับ
ที่ได้สองใบงวดนี้ได้79ใบเดียว
ครับ ครับ
ค่ะเอา
เอานะครับกะ ชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับเนาะรอวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้อีกค่ะ
จะ ได้ตัวเน้นว่าสิเน้นตัวใดปูว่าคือจังหวดบางนึงนี่ที่บอกว่า
ค่ะ
เอา เอา97ให้
ค่ะ
เอา97ให้
เพิ่นว่าอ้าวอันนี้กูให้นะกูรออยู่ถ้ามารออยู่เพิ่นอาจจะว่าเออตัวนี้ล่ะมันสวยอิหยังจังซี้นะ
นะครับ ครับ ครับ
ครับ
เฮาตีปริศนาค่ะ
นั่นล่ะรอเบิ่งว่ามื้อแลงปู่สิเอาตัวใดให้
ครับ
เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ครูหลายๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ